สวัสดีสวัสดีอ่าตอนนี้เนาะก็กำลังนั่งเล่นหน้าบ้านเนาะนั่งคานักเฮียนเมื่อนี้เฮาสิมาเจาะฟ่งว่านักเฮียนเฮาเลิกหนงเฮียนมาเนาะเออเขาจิมีอยังเว้าให้เฮาฟังว่าเออเฮาก็สิถามเขาเลยว่า <S <S 1> <S 1> เป็นจังได๋หลังจากที่ว่าไปโรงเรียน1อาทิตย์ที่ผ่านมาเออแล้วก็ไปโรงเรียนมื้อนี้เป็นจังได๋เนาะ อย่างไรซายัางนี้อยังประมาณนี้เนาะเมื่อยบ่เออเป็นอะไรโมคูแนเมาะเดี๋ยวมาดูน้ำกันตอนนี้เหานั่งอยู่หน้าบ้านทุกคนเฝนไปสิตกละเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะท้องฟ้านี่เนาะทุกคนเนาะคืนฟ้าคืนฝนโน้ฝนตกตลอดอืมบรรยากาศยำแรงเนาะใกล้ช่วงห้าโมงแล้ว มืัอนี้สะเพรื่อคำมาเนี่ยเพราะว่าสะเพิ่นซ้อมดนตรีเนาะเออดนตรีโยงเงียนเดี๋ยวอาชิธาบางสะเพิ่นมาจากหน่อยเนาะมาเลพี่เด้อเป็นยังข้าวปวดไปเล้วยวะเอา้าวปวดกระปวดแล้วขาเจ้ามันแมนข้าคอยสกีลยัออยงโอ๊ย,ายาหายหลบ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 หลมาแล้วมาแล้ว

เป็นยังคือปวดขาปวดขาแต่เต้นมันนั่นไปเลยอ้าวแล้วไปเล่นเจ็บแข้งเลเจ็บแข้งอีกเลยว้าไม่ถึ่คนไม่ถึ่คนหายอยู่นอกนะฮะนี่เราชุบประตูอยู่นี่เออยังให้เราไม้ไม้ยังไม้เพียบเสียให้เบิก์หมดเด้อคอยไมแล้วแล้วอาจารย์

บายเฮ้อผัดบ่มาเนาะแล้วทีแล้วทีเมียบบแล้วทีเมียเ่ยเออกินม้ยกินยังฮะขอหน่ยแล้วอันหนึ่งว่าลองกินมึงเคยกินกินเป็นบ่ห่าน ừ mời sẹp. Đẹp không. sạch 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 kia mà. Không. À, Hả? sạch không. Ừ.